สวัสดีครับอยู่กับปั๊บไปกับปั๊บครับวันนี้ก็จะมาชวนคุยเรื่องเจ้าตัวกล้อง Action Cam 3 ตัวที่เคยบอกเพื่อนๆไว้ว่าอยากมาทำเปรียบเทียบให้ฟังกันนะครับก็คือเจ้าตัว GoPro Hero 12 Black DJI Pocket 3 แล้วก็ DJI Action 4 ก่อนอื่นเนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆสั้นๆง่ายๆก่อนเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยมีจุดเด่นมีอะไรยังไงบ้างนะครับถ้าเรื่องคุณภาพภาพคุณภาพไฟล์นะผมชอบตัว GoPro เนาะ GoPro Hero 12 Black โดยเฉพาะในส่วนของตัวไฮไลท์ถ้าดู detail กันจริงๆผมว่า GoPro น่าจะทำได้ดีที่สุด นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องกันสั่นเนาะถ้าเป็นการเคลื่อนไหวเร็วๆ Action 4 GoPro 12 อันนี้ชนะเลิศ นะครับแต่ถ้าเป็นเคลื่อนไหวช้าๆเดิน Vlog นะครับ B-roll ปั้นช็อตสวยๆผมว่าเจ้าตัว Pocket 3 ได้เปรียบ เพราะมีกันสั่นที่เป็น Mechanical เลย นะครับและถ้าเป็นที่แสงน้อยเช่นเดียวกันครับ Pocket 3 ชนะเลิศรองลงมาเป็น Action 4 แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ GoPro Hero 12 Black แล้วก็เรื่องความกว้างเนาะตอนนี้ต้องอย่าลืมเลย Action Cam มันกว้างมากๆ 155 156 องศา ถ้าไปเทียบกับเจ้าตัว Pocket 3 ตัวนั้นกว้างอยู่ประมาณสัก 95 ถึง 110 องศา นะครับ 95 ก็ประมาณสัก20 มิลเนาะ110 องศาก็อยู่ประมาณสัก 15 มิลตัวอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาประมาณนั้นเพราะนั้นนี่ครับแต่ละตัวมันจะมีข้อดีข้อเด่นที่แตกต่างกันก็ต้องตัดสินใจลองดูว่ายังไงบ้างอ้อแล้วก็ถ้าเป็น GoPro กับ Action กันน้ำได้ อึดถึกทนนะครับแต่ถ้าเป็น Pocket 3 ไม่กันน้ำนะครับอันนี้ก็ต้องระวังแล้วก็เลือกใช้ให้ถูกประเภทด้วยเหมือนกัน วันนี้ก็จะมาชวนคุยเรื่อง Action Cam ทั้ง 3 ตัวนะครับลองดูว่าเพื่อนๆเนี่ยจะตัดสินใจเลือกซื้อเจ้ากล้องตัวไหนหรือบางคนอาจจะอยู่ระหว่างการพิจารณาเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกครับตอนนี้ GoPro 12 เนี่ยน่าจะหาซื้อไม่ยาก เนาะ Pocket 3 ตัวนี้น่าจะยากมากๆโดยเฉพาะตัวชุด Combo แล้วก็ Action 4 เท่าที่ผมลองดูชุดAdventure Combo ก็หายากเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็น่าจะยังพอหาได้ก็ลองดูเพื่อประกอบการตัดสินใจเนาะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องของตัวราคาครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าราคาแต่ละตัวแต่ละชุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างเจ้าตัว Pocket 3 ชุดเดี่ยว 17,900 บาท ชุด Combo 21,900 บาท นะครับทีนี้มาดูของเจ้าตัว Action 4นะครับชุดเดี่ยวประมาณ 14,000 บาทตอนนี้หาได้แล้วนะครับจากตอนแรกเปิดตัว 14,900 บาทตอนนี้หาได้แล้ว 14,000 หรือต่ำกว่านี้ใส่โค้ดซื้อออนไลน์ก็ถูกกว่านี้ได้ ถ้าเป็นชุด combo นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 16,000 กว่าบาทแล้วก็ GoPro Hero 12 Black ครับชุดเดี่ยว 14,900 บาทถ้าเป็นชุด Creator Combo 21,900 บาทซึ่งในชุด Creator ก็ให้มาจุกๆแน่นๆครบๆเลยเหมือนกันนะครับมีทั้งตัว Volta เนาะนี่ Media Mod นะครับมี Light Mod ผมว่ามันครบชุดมากๆเพียงแต่ว่าต้องมาดูกันใน detail กันอีกทีหนึ่งว่าแต่ละตัวเนี่ยเราใช้ตัวไหนมากน้อยขนาดไหนหรือเปล่าประกอบกับเรื่องราคาแล้วก็คุณภาพเพราะนั้นเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อถัดไปกันเลยครับเดี๋ยวเรามาเข้าหัวข้อ detail หรือรายละเอียดคร่าวๆนะครับ in general ของกล้องแต่ละตัวกันก่อน เจ้าตัว DJI Pocket 3 นะครับเป็นกล้องถ่ายวิดีโอ และภาพนิ่งขนาดเล็กมีเซ็นเซอร์ 1 นิ้วนะครับมีความกว้างของเลนส์อยู่ที่ 20 แบบติดตัว 20 มิลนะครับถ้าเทียบเป็นองศาก็อยู่ประมาณสัก 95 องศา เนาะแล้วก็มีรูรับแสงที่ f2 นะครับเจ้าตัวแบตเตอรี่ใช้งานได้ 166 นาทีแบตเตอรี่ในตัวนะครับมี fast charge 0-80% ได้ภายใน 16 นาทีแล้วก็คุณภาพการถ่ายวิดีโอนะครับ Max เนี่ยได้ที่ 4K 60 เฟรม per sec แต่ถ้าเป็น Slow Mo จะได้ 4K 120 เฟรม per sec รองลงมา 2.7K 60 เฟรม per sec เหมือนกันสำหรับการถ่ายวิดีโอ แล้วก็ 1080p หรือ Full HD ที่ 60 เฟรม per sec เหมือนกันนะครับ SD card ที่รองรับได้อยู่ที่ 512 GB maximum อันนี้ก็ลองดูว่าอยากใส่ใบเดียวแน่นๆ หรือกระจายความเสี่ยงใช้หลายใบอันนี้แล้วแต่เพื่อนเลยครับ ผมเคยทำคลิปอธิบายไปละ ลองไปดูกันได้ จุดเด่นของเจ้าตัวนี้แน่นอนครับเป็นกล้องขนาดเล็กที่มี gimbal อยู่ในตัวเลย นะครับถ่ายง่ายถ่ายสะดวก แล้วก็ฟังก์ชันเด่นๆ ที่ผมชอบที่สุดก็คือ motion lapse นะครับหรือการถ่าย time lapse แล้วกล้องจะแพนไปด้วย นะเพราะนั้นเราจะได้ภาพเคลื่อนไหวที่สวยงาม อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบที่สุดสำหรับเจ้าตัว DJI Pocket 3 นะครับทีนี้มาดูตัวต่อไปครับ เจ้าตัว DJI Action 4 Form Factor ของ Action 4 กับ GoPro 12 คล้ายกันเป็นทรง Action Cam มาแต่ไหนแต่ไรนะครับอ๋อไม่ใช่สิ Action 2 มันเปลี่ยนฟอร์มไปเนาะแล้วมันก็เปลี่ยนกลับมาที่ Action 3 จนมาถึง Action 4 นะครับ ตอนนี้คือฟอร์มเหมือนกันคล้ายๆกัน ขนาดใกล้เคียงน้ำหนักก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ทีนี้มาดูสเปคของเจ้าตัว Action 4 กันบ้าง ครับ Action 4 เนี่ยมุมรับภาพกว้างสุดอยู่ที่ 155 องศา นะครับ ประสิทธิภาพที่ทำได้ก็อยู่ที่ 4K 120 2.7K 120 แล้วก็ 1080p ที่ 240 เฟรม per sec อันนี้เป็นไฟล์วิดีโอเลยนะครับ แล้วก็เป็น 422 10 บิต เลือกโปรไฟล์สีได้มีให้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ SD card ที่รับได้สูงสุด 512 GB เหมือนกันเหมือนกับตัว Pocket 3 นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยใช้งานได้อยู่ประมาณสัก 160 นาทีสำหรับแบต 1 ก้อน เนาะต่างกับ Pocket 3 นี่ตอนนั้น 166 นาที อันนี้ 160 ผมว่าไม่ได้เป็นความต่างแบบมี นัยยะสำคัญ แล้วก็ด้วยความที่เป็น form factor ของ Action Cam นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะกันน้ำลึกได้ 18 เมตร ลงได้เลยโดยที่ไม่ต้องใส่เคสป้องกัน แต่ Pocket 3 ลงไม่ได้นะครับ อันนั้นแพ้น้ำ แล้วก็ข้อเด่นของเจ้าตัว DJI Action 4 ที่ผมมองว่าเป็นข้อเด่นมาก ๆ เลยคือเรื่องเกี่ยวกับการจัดการความร้อนนะครับ ผมเคยเอาลองมาถ่ายเล่น ถ่ายยาวตั้งถ่ายเดินถ่าย ไม่เจออาการ overheat หรือ hang จนดับไปเลย นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆ ผมให้ว่าเป็น user friendly ละกันนะครับ มันใช้งานง่ายแล้วก็เป็นมิตรกับผู้ใช้ กดถ่ายแล้วก็ตั้งยาวๆไปได้ อันนี้ไม่มีประเด็นเรื่องไม่ใช่ไม่มีเรื่องความร้อนนะครับ มันก็ร้อนนะ แต่มันไม่ overheat แล้วก็ไม่ดับ ผมว่าอันนี้จัดการค่อนข้างดี ผมทดลองถ่ายเกินชั่วโมงนะครับ ก็ยังอยู่ได้ ถือว่าดีเลยทีเดียวอ่ะทีนี้มาถึงตัวสุดท้ายเจ้าตัว GoPro Hero 12 Black เรื่องคุณภาพเรื่องขีดจำกัดตัวนี้ไปไกลที่สุดครับ ด้วย form factor แบบ Action Cam เพราะนั้นลงน้ำได้เนาะอันนี้ 10 เมตรแน่ๆนะครับความละเอียดได้สูงสุดที่ 5.3K 60 frame per sec รองลงมาก็ 4K 120 2.7K 240 แล้วก็ 1080p ที่ 240 frame per sec เหมือนกันนะครับมีกันสั่นที่สามารถหมุนได้รอบโดยที่ภาพไม่ล้มเอียง 45 องศาได้ จริงๆ Action 4 กับ GoPro มีฟังก์ชันคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าขีดจำกัดของการใช้ความละเอียดแล้วก็ frame rate ต่างกันนิดหน่อย เดี๋ยวใน detail จะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อประกอบการตัดสินใจได้ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบของตัว GoPro ก็คงจะเป็นคุณภาพไฟล์ ก็เป็นคุณภาพไฟล์แล้วก็อัตราส่วนภาพ 8 ต่อ 7 นะครับเกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมเลย อันเนี้ยพอเราถ่ายทีเดียวแล้วเราไป crop ได้แนวตั้ง แล้วก็ crop แนวนอน 16 ต่อ 9 ได้เลยโดยที่สูญเสียคุณภาพน้อยกว่าการเอาไฟล์ 16 ต่อ 9 ของอย่างกล้องตัวอื่นไป crop นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของเขาเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ชอบทำทั้งวิดีโอยาว แล้วก็ crop เป็น short หรือเป็นวิดีโอสั้น ทีนี้มาดูกันใน detail นะครับ เรื่องความละเอียดแล้วก็ frame rate แน่นอนครับ อันนี้ GoPro Hero 12 Black ชนะแน่นอน ละเอียดสุด 5.3K นะครับทำได้ที่ 60 frame per sec 4K 120 ถ้าเป็น Action 4 นะครับ Max สุดได้ที่ 4K แล้วก็ 120 เหมือนกันเนาะแต่ถ้าเป็น Pocket 3 ไฟล์วิดีโอ Max สุดที่ 4K 60 frame per sec ถ้าอยากได้ 120 ต้องไปโหมด Slow Mo ซึ่งไม่มีเสียงนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่าง แล้วก็ต่อมาครับเรื่องความแตกต่างโหมด Slow Mo นะครับ หรือว่าการเอาไปทำ Slow ของ Action 4 กับ GoPro 12 GoPro 12 เนี่ย 2.7K ได้ที่ 240 frame per sec แต่ถ้าเป็น Action 4 ต้องลงไปที่ 1080p นะครับ ถึงจะได้ 240 frame per sec นี่คือที่บอกว่าข้อจำกัดมันแตกต่างกัน ต่อมาครับอีกหนึ่งโหมดที่ผมใช้บ่อยเหมือนกันสำหรับเจ้าตัว Action Cam เพราะเราถือเดินเนาะเราไม่ได้อยากเปิดตลอดเวลาในบางครั้งนะครับมันจะมีโหมดที่เรียกว่า Quick Caption หรือ Quick Capture คือเราปิดเครื่องอยู่ พอเรากดปุ่มถ่ายปุ๊บมันจะเปิดเครื่องแล้วก็ถ่ายให้ อันเนี้ยเท่าที่ใช้มาความเร็ว ผมมองว่า Action 4 เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็รองลงมาเป็น Pocket 3 แล้วก็ใช่ครับเจ้าตัว GoPro Hero 12 Black ตัวนั้นรู้สึกว่าจะช้าที่สุดเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ช้าจนแบบอืดอาดนะครับ แค่เปรียบเทียบกันแล้วมันก็รู้สึกมันช้ากว่าคนอื่นเขา ต่อมาในเรื่องของ detail การกันน้ำนะครับ GoPro 12 เนี่ยกันได้ 10 เมตร ลงน้ำ10 เมตรเลยนะครับ Action 4 ลงน้ำได้ 18 เมตร Pocket 3 ลงน้ำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามี gimbal มีจอมีอะไร มัน มีส่วน moving part หรือมี part ที่เคลื่อนไหวนะครับทำให้น้ำมัน leak เข้าไปได้อันนี้ไม่ปลอดภัยโดยเฉพาะนะครับตรงช่องปิดmicro SD card เขาไม่ได้ปิดมาเลยนะครับเขาเปิดมาให้ดูเลยว่ากล้องตัวนี้ไม่กันน้ำเพราะฉะนั้น การใช้งานก็ต้องระวังเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับทีนี้มาพูดถึงเจ้าตัว GoPro 12 กับ Action 4 2 ตัวนี้ครับผมให้คะแนนเท่ากันแหละเพราะว่าลองนึกภาพตามนะครับการลงน้ำเวลาเราไปเที่ยวทะเลหรือเราไปดำน้ำอย่างเงี้ยครับข้อแรกเลยที่ผมแนะนำคือถ้าลงน้ำทะเลแนะนำให้ใส่เคส นะครับเคสของทั้ง2ตัวเนี่ยมันมีขายถ้าใส่เคสแล้วลงกันได้ 50-60 เมตร นะครับแต่ถ้าลงน้ำสระลงไปเลยครับผมว่ามันค่อนข้างปลอดภัยโดยส่วนตัวนะผมลงเลยเหมือนที่ผมเพิ่งทำคลิปไปถ้าเป็น GoPro 11 ของผม ก็ลงน้ำได้เลยครับไม่ต้องใส่เคสเพราะว่าน้ำสระเนาะมันก็ไม่ได้สกปรกหรือว่าไม่ได้เหนียวไม่ได้มีฤทธิ์กัดกร่อนเหมือนน้ำทะเล ทีนี้มันบอกว่าทำไมผมถึงให้เท่ากัน ลองนึกคร่าวๆนะครับไปดำน้ำทะเลเนาะดำน้ำดูปะการังถ่ายสวยงามเพื่อนๆดำได้เกิน5เมตรไหมครับถามก่อน สำหรับมือใหม่หรือคนที่นานๆไปทีผมว่าไม่น่าดำได้เกิน5เมตร ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ในขีดจำกัดของทั้ง2ตัวอยู่แล้วแหละ แต่สำหรับคนที่เป็นพวก freediver นะครับหรือว่าไปเรียนการดำ freedive มาอาจจะดำได้ลึกกว่านั้น10เมตร15เมตรก็ว่าไป อ่ะถ้าถึงระดับนั้นก็ใส่เคสนะครับเพื่อความปลอดภัยต่อมาครับรายละเอียดนะครับของ FOV หรือว่ามุมรับภาพองศาการรับภาพว่าจะกว้างหรือแคบขนาดไหน แน่นอนครับ Action Cam มันทำมาจุดประสงค์คือกว้างๆอยู่ละ นะครับกว้างแล้วก็ชัดทั้งภาพเลย อันนี้คือ Action Cam เนาะแต่ถ้าเป็น Pocket 3 เจ้าตัวนี้อาจจะไม่ได้กว้างขนาดนั้นเพราะว่ากว้างสุดใส่เลนส์อะแดปเตอร์แล้วเนี่ยได้ประมาณสัก110 องศา หรือที่เทียบเท่า full frame ก็คือ15 มิล แต่ถ้าเป็น Action 4 กับ GoPro อันนั้นได้155 156 องศาเลยกว้างต่างกันเยอะประมาณหนึ่งเนาะแล้วก็ GoPro นะครับถ้าใส่เจ้าตัว Max Lens Mod 2.0 เข้าไป กว้างขึ้นไปได้ถึง170 กว่าองศาเลยนะครับมันกว้างมากเกือบ180 180 นี่คือเส้นตรงระนาบเราเนาะอันนี้170 กว่านี่คือเกือบเส้นตรงแล้วนะครับเพราะนั้นเอาไปติดหมวกติดอกแล้วเล่นสกีขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์ผมว่าอันนั้นเหมาะสมกว่าต่อมาครับอีกหนึ่งเรื่องสำคัญของเจ้าตัว Action Cam กลุ่มนี้ก็คือเรื่องของกันสั่น ของ Pocket 3 เนี่ยเป็น Gimbal เป็น Mechanical Gimbal เลยที่คอมัน นะครับส่วน Action 4 กับ GoPro 12 เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับใช้ซอฟต์แวร์ นะครับในการช่วยกันสั่นซึ่งก็คือการเราถ่ายภาพมาเต็มเฟรมมันจะ crop เข้าไปแล้วก็ชดเชยเวลามีการสั่นในการ shake ซึ่งถามว่าดีไหมมันดีในสภาพแสงหนึ่ง แสงจัดๆแดดดีๆสวยงามมากๆพวกนี้ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเข้าที่แสงน้อย นะครับเริ่มมืดเริ่มครึ้มเข้าที่แสงน้อยหลายๆคนที่เคยใช้จะสังเกตเห็นว่าขอบภาพ มันจะเริ่มมีอาการ wobbly shake shake สั่นๆนะครับอันนั้นคือการสั่นมันพยายามทำงานแหละแต่ว่าอะไรหลายๆอย่างมันไปด้วยกันไม่ได้นะครับมันก็เลยไม่ตอบโจทย์ในที่แสงน้อยเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็น Pocket 3 นะครับเป็นการสั่น แบบ Mechanical เลย เพราะฉะนั้น frame rate หรือภาพคุณภาพภาพถ่ายมาเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นไม่จำเป็นต้อง crop นะครับแล้วก็ใช้ตัว gimbal ในการช่วยกันสั่นเพราะฉะนั้นถ้าที่แสงน้อยแนะนำ Pocket 3 ครับตัวนี้ชนะเลิศ แต่ถ้าเป็นการสั่นแบบ เป็น extreme นะครับเป็นสกีเป็นจักรยานเป็นอะไรที่มีการปะทะลมมีการเคลื่อนไหวแรงๆผมไม่แนะนำ Pocket 3 เพราะว่าด้วยตัว gimbal มันอาจจะเคลื่อนไหวไม่ทันอาจจะเกิดความเสียหายได้โดยเฉพาะถ้าหล่นตกกระแทกเป็นไปได้เลยทีเดียวนะครับไป Action 4 หรือ GoPro 12 จะตอบโจทย์มากกว่าสำหรับเจ้าตัวนี้ต่อมาครับเรื่องประสิทธิภาพในการจัดการความร้อนอันนี้ก็ต้องบอกว่า Pocket 3 เนาะแล้วก็ Action 4 ตัวนี้ทำได้ดีมากๆจากที่เคยทดลองมานะครับแต่ถ้าเป็นการตั้งถ่ายนิ่งๆ frame rate สูงๆความละเอียดสูงๆอย่าง 4K 50 4K 60 แล้วตั้งถ่ายนิ่งๆผมไม่แนะนำ GoPro นะครับโดยเฉพาะถ้าถ่ายนานๆถ้าถ่ายสั้นๆ5นาที10นาทีไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ไม่ใช่ไม่มีนะครับอาจจะมีน้อย แต่ว่าถ้าเป็นแบบถ่ายยาวๆ15นาที20นาทีอะไรเงี้ยผมเริ่มไม่แนะนำละจริงๆไป Action 4 หรือ Pocket 3 น่าจะดีกว่าตอบโจทย์กว่าจากที่ได้เคยทดลองมานะครับ GoPro 12 เนี่ยตั้ง 4K 50 ได้เกือบ40 นาทีก่อนจะ overheat ซึ่งถามว่าดีไหมมันดีขึ้นกว่า 11 เยอะนะครับผมตั้งอยู่คู่กันกับ 11 11 ได้ประมาณ20 กว่านาที แต่ถ้าเป็น 12 ปุ๊บขึ้นไปเกือบ40 นาทีถือว่าเยอะเลยทีเดียวแต่พอเป็น Pocket 3 กับ Action 4 ชั่วโมงกว่าทั้งคู่เลยนะครับก็เลยเกิดความแตกต่างเนาะเพราะนั้นก็ยังคงยืนยันว่าอาจจะต้องใช้ให้ถูกประเภท นิดนึงนะครับน่าจะได้ตอบโจทย์ของเพื่อนๆด้วย แล้วก็อย่างที่เห็นครับเจ้าตัว Action 4 เนี่ยมี 2 จอหน้าหลัง GoPro 12 มี 2 จอหน้าหลังแต่ Pocket 3 มีจอเดียวเนาะแค่ฟิตแนวตั้งกับแนวนอนได้ นะครับแล้วถ้าเกิดเวลาเราจะถ่ายเซลฟี่หรือเราจะถ่ายด้านหน้าเราก็แค่แตะที่จอเพื่อให้กล้องมันหมุนหันกลับไปกลับมาใช้การกลับตัวกล้องหรือตัวเลนส์แทน แต่ถ้าเป็น Action 4 นะครับก็จะมีทั้งจอหลังแล้วก็จอหน้าซึ่งเป็นทัชสกรีนทั้ง 2 จอก็สะดวกดี นะครับส่วน GoPro 12 ก็ยังเป็น Form Factor หรือเป็น detail ภายนอกที่เหมือนเดิมคือเป็นจอหลังจอหน้าแต่ว่าทัชสกรีนได้แค่จอหน้าจอเดียว ผิดแต่ว่าทัชสกรีนได้แค่จอหลังจอเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัว GoPro Hero 12 Black แล้วก็อีกเรื่องนึงครับที่เกือบลืมบอกไปคือโฟกัส Action 4 กับ GoPro 12 เป็น Fix Focus นะครับหมายถึงว่าชัดตั้งแต่ระยะเริ่มต้นจนถึง Infinity ซึ่งระยะเริ่มต้นที่ชัดเนี่ยจะแตกต่างกัน Pocket 4 ระยะเริ่มต้นอยู่ที่ 40 เซนจนถึง Infinity GoPro 12 ระยะเริ่มต้นอยู่ที่ 30 เซนจนถึง Infinity นะครับไม่มีโฟกัสเนาะโฟกัสมันชัดระยะยาวเลยแต่ถ้าเป็น Pocket 3 ตัวนี้เป็น Auto Focus หรือเป็น Active Track 6.0 สามารถโฟกัสหรือว่า tracking ตามเราได้ด้วยตัวนี้ดีมากๆสำหรับการใช้งานโดยเฉพาะ ถ่ายคลิปคนเดียวเราตั้งไว้แล้วเราเดินพูดกล้องก็หันซ้ายตามเราไปมานะผมว่าอันนี้ดีผมชอบ แล้วก็โฟกัสใกล้สุดของ Pocket 3 อยู่ที่ 20 เซน นะครับส่วนยาวๆก็นั่นแหละครับก็อยู่ที่เพื่อนๆแหละว่า ตัว โฟกัสอ่ะมันจะ track เราได้ไกลขนาดไหนนะครับอันนี้คือความแตกต่างของ2อันนี้คือความแตกต่างของ3ตัวนี้นะครับทีนี้มาถึงข้อสรุปนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้กล้องไปท่องเที่ยวไปเดิน vlog ถ่ายสวยๆปั้นช็อตสวยๆนะครับ 4K 60 อันเนี้ยผมแนะนำ Pocket 3 เพียงแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องน้ำฝุ่นตกกระแทกการเก็บรักษาก็ต้องระวังมากขึ้นมากกว่าเจ้าตัว Action 4 กับ GoPro 12 นะเพราะมีตัว gimbal ที่เป็น Mechanical ด้วยเพราะนั้นก็ต้องระวังนิดนึงแถมจอก็หมุน flip ได้นะครับทั้งน้ำทั้งฝุ่นก็ต้องระวังแต่ว่าเท่าที่ได้ลองใช้มา มันสนุกมากๆครับ ผมยกให้เป็น one of the best camera of 2023 เลยทีเดียวเนาะสำหรับโดยเฉพาะในมุมของการ vlogging ต่อมาครับเจ้าตัว DJI Action 4 ตัวนี้ผมยกให้เป็นชุดที่คุ้มค่าที่สุดโดยเฉพาะเจ้าชุด Adventure Combo ที่ 16,000 กว่าบาท นะครับ 16,900 บาทหรือแล้วแต่ส่วนลดที่เพื่อนๆหาได้ ตัวนี้คุ้มมากๆแบต3ก้อนไม้เซลฟี่นะครับตัวกล้อง เคสนู่นนี่นั่นคือมันค่อนข้างครบเลยทีเดียวอันนี้ใช้งานได้เรื่องความคุ้มค่า นะครับกันน้ำได้ลงได้18 เมตรตั้งจัดการความร้อนก็ดีถ่ายตั้งเฉยๆ 4K 50 นี่ได้เป็นชั่วโมงนะครับ ที่เหลือก็อยู่ที่การใช้งานของเพื่อนแล้วครับว่าจะไปใช้แบบไหนบ้างเพียงแต่ว่าของกล้องมันก็จะมีข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆที่มากกว่า GoPro อย่างเช่นเรื่องของการกันสั่นเรื่องของการทำภาพ รักษาระดับนะครับของ GoPro เนี่ยเรื่องการหมุน360องศาเนี่ยเขาได้ตั้งแต่ 4K นะครับ GoPro เนี่ยเราใช้ความละเอียด 4K เราสามารถปรับภาพ360องศาได้เนาะแต่ถ้าเป็นเจ้าตัว Action 4 เราต้องลดความละเอียดลงมาครับเป็นที่ 2.7K ถึงจะใช้ฟังก์ชันที่เป็นหมุนรอบ360องศาโดยภาพไม่ล้มได้ นะครับอันนี้ข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆประมาณนี้ครับแล้วก็ 1080p ได้240แต่ถ้าเป็น GoPro น่ะ240เขาทำได้ 27K นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่างนะและตัวสุดท้ายครับ GoPro Hero 12 Black สำหรับคนที่ต้องการความ สุดหรือคุณภาพแบบข้อจำกัดน้อยๆอันนี้ผมว่าไปได้เพียงแต่ว่าการใช้งานมันก็จะมีอะไรที่ต้องคอยระวังโดยเฉพาะเรื่องความร้อน เนาะแต่นอกนั้นนะเรื่องคุณภาพไฟล์เรื่องกันสั่นเรื่องอะไรเขาไม่ต้องห่วงครับเขาคือทำได้ดีมากๆอยู่แล้วสำหรับเจ้าตัว GoPro เพราะเขาทำมานานเนาะเป็นแบรนด์แรกเลยมั้งครับที่ทำ Action Cam ในลักษณะนี้ เนาะเขาก็ทำได้ดีมาตลอดเพียงแต่ว่าเรื่องความร้อนก็ต้องคอยระวังเรื่องการใช้งานนิดนึง ถ้าเราถ่ายแล้วเราวิ่งเล่นไปเรื่อยๆมีลมพัดมีระบายความร้อนมีอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ไปเรื่อยๆครับแต่ว่าถ้าตั้งถ่ายเดินคุยเจอตากแดดนานๆอะไรเงี้ยมันก็มีประเด็นเรื่องความร้อนได้เหมือนกัน ซึ่งต้องบอกว่าผมเคยเอา GoPro Hero 11 Black ไปใช้ที่เกาหลี เนาะก็ตอนนั้นอุณหภูมิติดลบแหละนะครับไม่เจอปัญหาเรื่อง overheat เนาะมันแน่นอนอยู่แล้วเนาะมันไม่ควรเจอนะเพียงแต่ว่าไป 7-8 วันเจอค้างอยู่แค่ครั้งหรือ2ครั้งเท่านั้นเอง ซึ่งผมว่าโอเคนะรับได้สำหรับแบบนั้นซึ่งถามว่าที่ผมเล่ามานี้มันบอกอะไรมันก็บอกให้เรารู้ว่าโอเคจริงๆอ่ะ มันก็อยู่ที่เรื่องสภาพภูมิอากาศเรื่องอะไรหลายๆอย่างด้วยแหละในการใช้กล้องเนาะแต่ก็ต้องยอมรับว่าทาง DJI เขาจัดการเรื่องความร้อนได้ดีกว่าจริงๆนะครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับยังไงก็ขอให้ได้กล้องที่ถูกใจซื้อได้ราคาดีๆแล้วก็ทันไปท่องเที่ยวกันนะครับถ้าใครมีข้อสงสัยมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยยินดีมากๆครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับปั๊บด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย